<laughs> โอ้ย บางคนว่าพ่อใหญ่นะครับสุทิน เพิ่นเป็นนั่งปืนกลจะกอจะแก่จังซี่โอ้บางคนว่าโอ้มันไม่เหมาะสมมันไม่เหมาะสมจังซั่นว่าจังซี่เนาะโอ้ยก็เป็นภาพที่เขาแชร์กันนะครับ ปรากฏว่านะครับแอดมินไปหาข้อมูลมาให้นะ เออการที่เพิ่นนั่งยิงปืนจังซั่นน่ะถูกแล้ว ถูกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยก็ไปหาว่าเพิ่น เนาะ ไปหาว่าเพิ่นนี่โอ้ยไม่เหมาะสมจังซั่นนะไปหาว่าเพิ่นนั่นเป็นเด็กน้อยไปหาว่าเพิ่นคือเด็กน้อยแท้เอาว่าซั่น การนั่งท่าปืนจังซั่นน่ะถูกแล้ว มันเป็นปืนกลสมัยก่อนนั่นน่ะ นะปืนยิงปืนกลสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนี่อ่าก็จะเป็นปืนกลที่แบบว่าใส่ลูกกระสุนทั้งเทิงนะ แล้วก็นั่ง แล้วก็มันจะมีบ่องนั่งอยู่บ่อนนั่งอยู่ไอ้ตรงตรงไอ้ก้านนั่นแหละก้านที่ว่ายื่นออกมานั่นแหละ ก็นั่งไปนั่งแล้วก็ เร่ง เร่งแล้วก็ยิงปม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 หมุนเอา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  นะครับถึกแล้ว นะ สุทินเพิ่นนั่งจังสั้นน่ะถึกแล้วอย่าไปว่าเพิ่นหลาย <laughs> เช้านี้ก็เข้าใจผิดนะครับไปหาว่าเพิ่นหาว่าเพิ่นนั่นอัน ไปหาเล่นคือเด็กน้อยว่าซั่นเด้ เออ นะ โอ้ย นะตอนนี้ สุทินก็เรียกว่า ตามใจทหารเบิดทุกอย่างแหละครับตอนนี้นะ ทหารก็อยากได้อิหยังก็ตามใจเบิดนะ ทหารอยากได้อะไรก็อนุมัติหมดอนุมัติหมดขอให้เหมาะสมขอให้เหมาะสมไปว่าซั่น เออ นะเป็นแบบว่าเพิ่นพาไปหยังก็ไปเบิดพาไปนั่งรถมาก็ไป นะโอ้ดิมีการนั่งรถมาอันครั้งแรกใน ในเขาเรียกว่าอีหยังก่อนในประวัติศาสตร์เนี่ย เออ นะท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย นะท่านก็นั่งรถมานะครับ เออพาไปหยังก็ไปเบิดนะครับพาไปเบิ้งนั่นเบิ้งนี่นะ เออ ก็บ่มีก็เรียกว่าบ่มี power บ่มีบทบาทหยังดอก นะครับมานั่งเป็นซื่อๆนั่นแหละ <laughs> อย่าไปอย่าไปขัดแข้งขัดขาเขาก็พอนะครับท่านรัฐมนตรีคนนี้นะ เออท่านอาจที่ว่า อันคนคนพาไปนั่งปืนนะท่านก็ฮู้อยู่ดอกท่านก็ อันฮู้อยู่ว่าเออถ้ามันต้องนั่งประจำจังใด นะท่านก็ให้นั่งเบิ่งนะครับ เออ นะภาพมันอาจสิออกไปว่าเอ้ยท่านไปนั่งค่อมดูดูดูมันแล้วมันตลกดีดูแล้วมันเอออะไรยังไงดี นะ เออดูเหมือนเด็กน้อยดีว่าท่าน จะไปค่อมได้ยังไงว่าท่านโอ้ย นะ ขอเข้าใจผิดกันเบิดเข้าใจผิดกันเบิดนะครับอืมนี่ภาพสมัยก่อนนะเป็นภาพสเก็ตภาพวาดนะ เออเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนั่นละนะครับเป็นปืนสมัยก่อนสมัยเทียมเกวียน นะต้องเข็นไส้ลอกเกวียนแล้วก็ลากไปลากไป นะแล้วก็ยิงป๊อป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 นะครับ เออ ฮะ เออนี่แหละครับรัฐมนตรีกลาโหมนะเปิ้นไม่ได้ว่าเป็นพิษเป็นหยังดอกนะ เออคนเข้าใจผิดคนแช่เข้าใจผิดท่านเบิร์ดนะครับ อืมแต่ว่านะก็ยังว่าล่ะครับเพิ่นก็ต้องเป็นที่จับผิดเนาะนะ เพิ่นก็ต้องเป็นที่จับผิดเหตุนั้นก็ต้องจับผิดเพิ่นล่ะ อย่าไปจับผิดเพิ่นหลายนะครับเพิ่นก็เฮ็ดถูกต้องแล้วเนาะ เออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ